สนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Lifestyle Pickup.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ GrandPrix World นะครับสัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับ เอ ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยเอจะบอกว่าเรายังคงอยู่ในงานนะครับ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ครับงานแสดงมหกรรมยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียภาคตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองครับแล้วก็จริงๆแล้วจะบอกว่างานนี้เนี่ยเขามีกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันก็จะจบงานแล้วด้วยฉะนั้นใครหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่แล้วยังไม่ได้มาสัมผัสกับงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ไม่อยากให้พลาดครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าหลายๆคนจำกันได้เอพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมหลายต่อหลายบูธหลายต่อหลายยี่ห้อนะฮะทั้งรถญี่ปุ่นทั้งรถยุโรปสัปดาห์นี้เราจะยังคงเกาะติดในบูธต่างๆแบรนด์ต่างๆนะครับว่าในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาเอารถอะไรมาโชว์กันบ้างแล้วก็ในส่วนของคอนเซปต์ที่เป็น driving save the earth เนี่ยนะฮะเขาจะมีเรื่องราวอะไรหรือว่าจะมีรถอะไรที่ตอบสนองกับคอนเซปต์รักรถรักโลกกันบ้างนะครับถ้าอยากรู้เอว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผู้คนผู้ชมเขาพร้อมกันเรียบร้อยที่เหลือก็แค่หน้าที่ของเอครับจะพาคุณไปชมครับตามมาเลย
They sped up to the point where they provoke the punchline before they have told the joke. Plenty of desperation to be seen, staring at the television screen. They sped up to the point where they provoke you to tell the fucking punchline before you have told the joke. I'm sorry, sunshine, it doesn't exist. It wasn't in the top one hundred list. And it's the thousandth time that it's even bolder. Don't be surprised when you get bent over. They told you.
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปเยี่ยมชมบูธต่างๆในงานนะครับตอนนี้เนี่ยเอได้รับเกียรติพิเศษมากๆนะครับจากประธานผู้จัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นี้ครับดร.ปราจินเอี่ยมลำเนาครับสวัสดีครับดร.ครับ สวัสดีครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาผู้คนให้การตอบรับดีขนาดนี้ความรู้สึกของดร.เองครับเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ
ครับ
ที่แฟนของมอเตอร์โชว์
ครับ
ยังเข้าชมงานอย่างเหนียวแน่นแล้วก็ ยอดจองรถก็ได้ตามเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งทางผมเองผู้จัดงานก็ดีใจที่มี ผู้เข้าชมงานได้อย่างมากมายนะครับ
ครับ
ก็คาดว่า เศรษฐกิจเรื่องของรถยนต์นะครับและเศรษฐกิจของประเทศใน ช่วง ช่วงนี้ช่วงไตรมาสที่สองนี่คงจะดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับ
งานสำเร็จขนาดนี้ในปีนี้ครับดรครับ ปีหน้าตอนนี้ดรได้คิดบ้างหรือยังครับว่าคอนเซปต์หรือว่ารูปแบบของมอเตอร์โชว์ในปีหน้าเนี่ยจะออกมาแบบ
ก็ปีหน้าคงจะเป็นการต่อเนื่องกันแล้วผมคิดว่าในปีหน้าเนี่ยก็ต้องตั้งเป้าหมายในเรื่องของ
ครับ
ตัวเลขผู้เข้าชมและรวมถึงตัวเลขการจำหน่ายรถแล้วก็เศรษฐกิจมุมมองของผมว่าคงจะต้องเติบโตขึ้นเพราะว่าตอนนี้ เรา สนับสนุนเรื่องการทำรถอีโคคาร์ไปเป็นรถเล็กเนี่ยมันก็ทำให้ รถเล็กขายได้มากขึ้นแล้วเราสามารถส่งออกได้ อย่างน้อยๆเนี่ยปีหนึ่งอีกหลายแสนคันพวกนี้มันจะทำให้การเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ในบ้านเราดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจด้วยครับ
อืม เดินเที่ยวงานมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับมาเจออีกหนึ่งบูธครับเห็นมีความน่าสนใจครับมีจุดเด่นเลยต้องเดินเข้ามาสอบถามข้อมูลกันหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เอยืนอยู่กับท่านรองประธานอาวุโสฟอร์ดประเทศไทยครับกับคุณสาโรจน์เกียรติเฟื่องฟูเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับคุณสาโรจน์ครับสวัสดีครับถามก่อนเลยครับว่าจุดเด่นๆคอนเซปต์หลักๆของฟอร์ดในการจัดงานใน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้เนี่ยครับ คืออะไรครับ
ก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับ
ครับ
ก็คือรถ Ford Fiesta รุ่นใหม่นะครับ
อือฮึ
ที่เราจะเริ่มจำหน่ายจริงๆ และส่งมอบลูกค้าในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้
ครับ
เรานำมาแสดงก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับคันสีเงินเนี่ยเป็นตัว
ครับ
สี่ ประตู ซึ่ง มีจำหน่าย ปัจจุบันอยู่ในประเทศจีนเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่นำออกมานอกประเทศจีนนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ประเทศไทยจะเริ่มขายอย่างที่เรียนให้ทราบสิงหาคม แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ทุกประเทศในเอเชียจะเริ่มจำหน่ายหลังจากนั้นนะครับ
อืม
ความโดดเด่นของรถทั้งสองรุ่น โดยเฉพาะคันสีแดงที่เป็น ห้า ประตูนะครับ ก็คือสไตล์นะครับ
ครับผม ครับ
เราได้นำรถ Fiesta นี่มาทดลองนะครับ วิ่งในประเทศไทยหลายครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็สอบถามความต้องการของความคิดเห็นของลูกค้า
อะฮะ
ซึ่งก็ได้ผลออกมาชอบมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เรามีเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องยนต์ หนึ่ง
อา
พันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเป็นเกียร์ออโตเมติก หก สปีด นะครับ เป็นเกียร์ออโต้
อ๋อ
หก สปีด เป็นครั้งแรกสำหรับรถเล็กในเมืองไทยนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้ หกสปีด
หกสปีดใช่
ประหยัดน้ำมันนะครับมากกว่าทั่วๆไปประมาณ
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ สมรรถนะดีมากนะครับ
อืม ครับ
ยังไม่หมดนะครับ Fiesta ทั้งสองรุ่นที่เห็นนี่เป็นตัวท็อปทั้งคู่
ครับ
อุปกรณ์ข้างในเนี่ยจะมีระบบที่เราเรียก voice control นะครับ คุณสามารถจะสั่งงานโทรศัพท์ วิทยุ เครื่องเล่นซีดี เครื่องปรับอากาศ ลวดละลายฝ้าด้วยใช้เสียงของคุณเอง
ด้วยเสียง Oh my god
นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ครั้งใหม่สำหรับรถเล็กในบ้านเราว่ารถในระดับราคาที่เราเริ่มขายตั้งแต่ประมาณ ห้าแสน กว่าๆขึ้นไปจนถึงประมาณ เจ็ดแสน นิดๆเนี่ย
ครับ
รถพูดได้
Stickers and a fresh pack of smokes. Pneumathorax is a word that is long. Now just trying to put some punk back into punctured lung. Panic over, party off, party on, 'cause we are birds of a feather and you can.
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับมายืนอยู่บนนี้นี่วิวเห็นทั่วงานเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าบนนี้นี่โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเวทีนี้สีขาวล้วนเลยครับ เอกำลังยืนอยู่ที่อีกหนึ่งบูธน่าสนใจครับ ไม่แพ้บูธอื่นๆเลยนั่นก็คือ Mitsubishi นั่นเองนะครับพาพี่โอ๊คก่อนเลยครับเอาคอนเซปต์ก่อนเพราะว่าผมเห็นสีขาวทั้งทั้งทั้งรถ
ทั้งบูธเลยใช่ไหมครับ
ทั้งรถทั้ง
พริตตี้แล้วก็ครับ
พริตตี้แล้วก็ผิวของพริตตี้ด้วยครับพี่โอ๊ค
อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้คอนเซปต์ที่ว่า White Pearl Collection นะครับหรือว่าสีขาวประกายมุกนั่นเองนะครับ
อ่า
จริงๆเนี่ยเราเริ่มแคมเปญ White Pearl มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ครับ
เดือนแห่งความรักนะครับแล้วปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยดีมาก
อ๋อ ครับ
มียอดจองเนี่ยค่อนข้างเยอะมากในเดือนกุมภาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคุยกันในทีมว่าเอามาใส่ในงานมอเตอร์โชว์ไปเลยดีกว่าให้แบบขาวไปหมดเลย
อืม
แล้วก็เลือกพริตตี้แบบขาวๆเสื้อผ้าขาวๆการแสดงแบบเนิบๆนิ่มๆอะครับ
อ่าดูแล้ว relax หน่อยนะครับ
ครับผมก็จะ relax พอสมควรครับในบูธ
นะฮะ ส่วนของ Mitsubishi เนี่ย มีรถรุ่นไหนที่เด็ดเด็ดเด่นเด่นๆเลยเอามาโชว์กัน
ก็จริงๆจะเป็นเอ่อ Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ นะครับเอ่อ
ครับผม
Ralliart Concept จอดอยู่ข้างหลังนี้สีแดงนะครับ
อ๋อ นี่จะเป็น concept car ของ Mitsubishi เลย
ใช่ครับเป็นอ่าตอนนี้เราทำขายอยู่ สองร้อย คันนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ
Ralliart Concept คือจับกลิ่นอายของ Ralliart เนี่ยมาตกแต่งรอบคัน ทั้งภายนอกและภายในนะครับ
ครับผม ครับผม ในส่วนโดดเด่นที่แบบเครื่องยนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีมีอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ สองพัน นี่มันก็แรงอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ระบบเกียร์ Paddle Shift เป็น Magnesium Paddle Shift ก็คือการเข้าเกียร์ที่มือเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างที่ตอบสนองได้ดีมากนะครับ
ครับผม
แล้วก็เครื่องยนต์
อ่าฮะ
สองพัน นี่ไม่ต้องพูดถึงครับแรงครับ
อืม
ก็สำหรับงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้เนี่ยก็จริงๆ เป็นงานที่กระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองไทยในช่วงต้นปีหรือว่า quarter แรกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็อยากเชิญเชิญลูกค้าทุกท่านให้เข้ามาเยี่ยมชมงาน มีเอ่อของสวยๆ งามๆให้ดูแน่นอนครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถและก็คนด้วยนะครับผม
They sped up to the point where they provoke the punchline before they have told the joke. Plenty of desperation to be seen, staring at the television screen. They sped up to the point where they provoke you to tell the fucking punchline before you have told the joke. I'm sorry, sunshine, it doesn't exist. It wasn't in the top one hundred list. And it's the thousandth time that it's even bolder. Don't be surprised when you get bent over. They told you, but you were dying for it. Another variation on a theme, a tangle on the television and the magazine. Do you reckon that they do it for a joke? Do you reckon that they make 'em take an oath that says that we are Defenders of any poser or professional pretender around. When did your list replace the twist and turn like a fist? Replace the kiss, don't concern us with your bollocks. I don't.
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดสังเกตในงานนี้เนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีรถทั้งญี่ปุ่นรถทั้งยุโรปนะครับที่มาโชว์กันนะครับในงาน Bangkok International Motor Show เนี่ยนะครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งต้องบอกว่างานนี้เขาใหญ่มากๆ แล้วก็นอกจากนั้นในอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มาโชว์กันและเอกำลังยืนอยู่ด้วยนั่นก็คือ Volvo นั่นเองนะฮะซึ่ง Volvo เนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นเรื่องของสมรรถนะความหรูหรานะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งนั่นเองนะฮะแต่ว่าปีนี้เนี่ยที่เขาตั้งใจเอามาโชว์แล้วก็เป็นไฮไลท์ของงานนะครับใน Motor Show ปีนี้นั่นก็คือรุ่นที่อยู่ข้างๆเองเนี่ยครับนี่ก็คือ Volvo ซี สามสิบ นะครับซึ่งนอกจากรถจะสวยพริตตี้ข้างๆก็ใช่ย่อยครับ <laughs> นะฮะน่ารักเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ารถรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นรถที่มีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์แล้วก็สีสันที่ค่อนข้างแปลกตาด้วยครับคุณผู้ชมเนี่ยเด่นๆก็ลองมาดูกันแล้วกันที่ Volvo ครับส่วนอันนี้ผมจะไปที่บูธไหนต่อเดี๋ยวตามมาดีกว่า
Let's have a game on a teddy picker. Not quick enough, can I have it quicker? Already thinking you're getting thicker. Presuming that all things are equal, who'd want to be men of the people? When there's people like you.
Live the X-Style life. Isuzu D-Max X Series รุ่นพิเศษ Lifestyle Pickup.
ไม่มีอยู่ในกติกา แต่อยู่ในหัวใจของนักกีฬาทุกคน มีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
วอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกสัปดาห์นี้พบกับประเภททีมหญิงสโมสรเชียงราย วี ซี พบสโมสรวอลเลย์บอลโคราชเหนือสุดแดนสยามลูกพ่อขุนเมงลายเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมวคะนองประเภททีมชายสโมสรวอลเลย์บอลลีกชลบุรีพบสโมสรวอลเลย์บอลโคราชการพบกันของทีมอันดับสองและอันดับสามจากเลกที่หนึ่งศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้คว้าแต้มไปต้องติดตาม สิบ เมษายนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทาง T Sport Channel ทีวีกีฬาเพื่อประชาคมกีฬา
ไม่ได้เหรียญโอลิมปิกไม่เห็นต้องแคร์มีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะ อืมหรือว่าผมกลับมาวงการมวยเขาก็ยังต้องรับผมอยู่ ผมว่า ผมกลับมาสู้อีกครั้งดีกว่า
ถ้าเรามีหัวใจนักสู้ โอกาสชนะยังอยู่ข้างเราเสมอ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ถ้าจะดูบอลให้มันเนี่ยนะ ก็ต้องดูพรีเมียร์ลีก มันเหมือนได้เล่นเองเลยครับจำได้นัดที่แอนฟิลด์โดนไปก่อน ทั้งสนามเงียบกริบ เวลาที่เหลือนั่งแทบไม่ติด โค้ชก็เครียด แต่สุดท้าย ฤดูกาลเนี้ยรับรองว่ามันกว่าเดิมแน่นอน มันสุดๆ
ความมันขีดสุดกลับมาอีกครั้งพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ มันสะใจครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวเฉพาะ True Vision Platinum และ Gold Package เท่านั้น
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ครับกับ Grand Prix World นะฮะยังคงอยู่กันในงานนี้ครับคุณผู้ชมครับ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ครับ ตอนนี้เนี่ยเอนั่งอยู่ในรถอีกหนึ่งคันของ Lexus นะครับ ซึ่งก็เป็นรถสปอร์ตดูหรูหราเลยทีเดียว ซึ่งบูธนี้เขาก็มีความน่าสนใจเยอะมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถือเป็นรถ ตระกูลสูงอีกหนึ่งยี่ห้อ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่า Lexus ในปีนี้เนี่ยใน Motor Show เนี่ยเขาเอาอะไรมาโชว์กันบ้างครับตามมา
Pretty, I tell thee, walking through town is quite scary. Not very sensible either. A friend of a friend, he got beaten. He looked the wrong way at a policeman. Would never have happened to Smeaton. And only Hortensia La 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 la. La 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 la. I predict a riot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 . Ooh, I tried to get to my taxi. Man in a tracksuit attacks me. He says that he saw it before me. Who wants to get things a bit gory? Goes crowd around with no clothes on. To borrow a pound for a condom. If it wasn't for Chip, I'd be frozen. They're not very sensible.